รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาพบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับ ที่ช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 วันจันทร์ถึงวันพุธเวลา บ่ายโมง 40 นาทีเราก็จะพบกันตรงนี้พร้อมด้วยเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจและก็ได้ประโยชน์ ประเด็นน่าสนใจวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะเนื่องจากว่าโรงพยาบาลธนบุรี ได้สั่งนำเข้า พวกเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์เพื่อการตรวจรักษาและก็ผ่าตัดโรคทางนรีเวชอย่างเช่นการเป็น มะเร็งนะครับมีก้อนในท้องซึ่งมันอยู่ข้างในก็ต้องใช้เครื่องมือตรวจรักษาที่มีประสิทธิภาพเพื่อให้ค้นได้รวดเร็ว แล้วก็แม่นยำ ในขณะที่การรักษาเองก็จะง่ายขึ้นเพราะนอกจากจะใช้วิธีการผ่าตัดผ่านกล้องแล้วก็ยังมีเทคโนโลยี แบบที่เรียกว่า หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมาอำนวยความสะดวกเห็นภาพชัดขึ้นใหญ่ขึ้นคุณหมอก็ทำงานได้รวดเร็วว่องไวคนไข้ก็ พักฟื้นไม่นานเพราะว่าแผลเล็กเจ็บน้อยครับนี่ก็เป็นประโยชน์ที่ จะนำมารักษาให้กับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะแล้วก็มีหลายท่านแล้วนะครับที่ไปใช้บริการตรงนี้ลองไปฟังรายละเอียดที่น่าสนใจจากคุณหมอศศิมาศกันก่อนเลยนะครับ
ผู้หญิงเราบางทีมีอาการปวดท้องปวดท้องเมนหรือว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆมีประจำเดือนผิดปกติหรือมีก้อนคลำเจอรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่ามีก้อนหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าเราจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานหรือมีแฟนไม่มีแฟนถ้ามีอาการสัญญาณเตือนพวกนี้สามารถที่จะมาตรวจภายในได้นะคะเราอาจจะทำตรวจอัลตราซาวด์เพื่อจะดูว่าในช่องท้องมีก้อนหรือมีอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าก้อนบางทีมันสามารถเกิดได้ตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงวัยที่เราวัยทองได้เลยเพราะฉะนั้นก้อนพวกนี้ค่ะมันสามารถที่จะตรวจได้นะคะแม้ว่าเราจะไม่มีการมีเพศสัมพันธ์เราก็สามารถมีวิธีที่ตรวจที่ละมุนละม่อมที่ให้คนไข้ไม่ปวดและไม่เจ็บและสามารถ detect หาสาเหตุของโรคได้หาเจอก้อนได้ค่อนข้างไวนะคะถ้ายังไงถ้ามีอาการแค่สัญญาณเตือนไม่ว่าจะยังไงก็ตามปวดท้องเล็กน้อยที่ปวดท้องน้อยมีปวดท้องเมนหรือว่ามีเลือดออกผิดปกติสามารถมาตรวจได้เพราะว่ากรณีที่เราเจอได้ไวอย่างเช่นสมมุติว่ามันเป็นมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะรักษาได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นเพราะฉะนั้น1ก้อนอาจจะไม่ได้ใหญ่มากคนไข้อาจจะผ่าตัดได้ค่อนข้างดีกว่าในก้อนใหญ่ๆแล้วก้อนเล็กมันก็จะผ่าง่ายกว่าแล้วก็บางทีบางครั้งถ้าคนไข้เจอในระยะแรกจริงๆอย่างเงี้ยค่ะบางทีแค่การผ่าตัดอย่างเดียวค่อนข้างพออาจจะไม่ต้องไปใช้ เคมีบำบัดหรือเป็นการฉายแสงเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะถ้าเรายิ่ง detect ได้ไวตรวจได้ไวแล้วก็มีเทคนิคการตรวจเดี๋ยวนี้มีเทคโนโลยีหลายๆอย่างที่ช่วยในการตรวจได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะหมอว่ามันก็ช่วยประโยชน์ให้คนไข้ได้แล้วก็อย่าปล่อยให้อาการสัญญาณเตือนไม่ว่าจะเป็นปวดท้องเลือดออกผิดปกติหรือเราคลำเจอก้อนแล้วเรากังวลไม่อยากตรวจไม่อยากเจอเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานะคะการรักษาหมอว่ารักษาตั้งแต่ระยะแรกๆจะดีกว่าที่เรารักษาที่เป็นระยะที่เยอะแล้วตอนนี้เราสามารถทำผ่าตัดผ่านกล้องโดยทั้งที่เป็นผ่าตัดผ่านกล้องตามปกติและสามารถทำผ่าตัดผ่านกล้องโดยหุ่นยนต์ได้นะคะซึ่งเราสามารถใช้เทคโนโลยีพวกนี้ค่ะมาช่วยคนไข้ตั้งแต่ปวดแผลน้อยทั้งที่เราผ่าตัดเอามดลูกและรังไข่ออกได้เหมือนกับการผ่าตัดเปิดหน้าท้องด้วยเป็นแผลใหญ่ๆการพักฟื้นมันต่างกันมากเลยเพราะหมอเห็นคนไข้หลายๆคนแล้วผ่าตัดด้วยผ่านกล้องไม่ว่าจะ robot ด้วยหุ่นยนต์หรือว่าเป็นการผ่าตัดทางผ่านกล้องตามปกติคนไข้ฟื้นตัวได้ค่อนข้างไวมากนะคะหมอไม่อยากให้คนไข้กลัวในเรื่องการผ่าตัดเดี๋ยวนี้เทคนิคใหม่ๆช่วยคนไข้ได้เยอะเทคโนโลยีใหม่ๆช่วยคนไข้ได้เยอะค่ะหมออยากให้เทคโนโลยีใหม่ๆและเทคนิคใหม่ๆตรงนี้ค่ะสามารถที่จะให้คนไข้เข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เป็นประโยชน์ในการรักษาคนไข้ได้มากขึ้น
เพราะนั้นในเรื่องพวกนี้เนี่ยก็จะลดในเรื่องของความกังวลลดในเรื่องของการใช้ระยะเวลาในการตรวจในการรักษาได้มากทีเดียวเดี๋ยวยังมีรายละเอียดที่อุ่นใจใกล้หมอไปติดตามมาจากคุณหมอศศิมาศ พักสักแป๊บหนึ่งกลับมาติดตามในเบรกต่อไปครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่2กันต่อนะครับเรามีเนื้อหาเกี่ยวกับในเรื่องของการที่โรงพยาบาลธนบุรีนำเทคโนโลยีการแพทย์ที่ใช้ ในเรื่องของการผ่าตัดนะครับผ่าตัดโรคทางนรีเวชซึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของช็อกโกแลตซีสในเรื่องของถุงน้ำรังไข่อะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ข้างในแล้วก็เป็นอวัยวะที่ จะต้องทนุถนอมสำหรับหลายๆคนที่อาจจะต้องมีบุตรต่อไปในอนาคตอีกด้วยนี่ก็เป็นเรื่องที่เป็นรายๆไปว่าคุณหมอจะพิจารณาใช้อะไรแบบไหนอย่างไรไปปรึกษากันได้นะครับไปติดตามเรื่องนี้จากคุณหมอศศิมาศในรอบที่2กันต่อเลยครับ
เทคโนโลยีในเรื่องการผ่าตัดผ่านกล้องหรือว่าผ่าตัดทางหุ่นยนต์เนี่ยมันมาช่วยเพื่อนอย่างนี้เลยค่ะเพราะอุปกรณ์ที่เราลงไปเนี่ยจะเล็กแล้วเราสามารถไปได้แบบผ่าตัดโทษนะคะในระดับมิลลิเมตรค่อยๆไปทีละหน่อยละหน่อยตรงนี้ค่ะมันจะยิ่งทำให้งานมันละเอียดมากขึ้นแล้วก็ผ่าตัดได้ค่อนข้างเนียนแล้วก็ในจุดเล็กๆที่บางทีมันเป็นเรื่องจุดละเอียดอ่อนจริงๆตรงนี้เราสามารถที่จะค่อยๆไปทำได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลับกลายว่าทำให้เราระวังแล้วก็ปลอดภัยกับตัวอวัยวะข้างเคียงมากขึ้นก่อนที่เราจะตัดจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนขยายภาพได้กว้างขึ้นเห็นชัดขึ้นเพราะฉะนั้นเส้นเลือดท่อไต เส้นเอ็นเส้นประสาทใช่ค่ะมันก็จะชัดขึ้นตรงนี้ค่ะในเรื่องเทคโนโลยีต่างๆในเรื่องการมองเห็นภาพที่ชัดขึ้นเนี่ยมันช่วยในการผ่าตัดได้ดีขึ้นเลยมีความรู้สึกว่าจากเดิมเคยผ่าตัดผ่านกล้องกับผ่าตัดเปิดหน้าท้องบางทีบางอย่างเนี่ยผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยค่ะมันช่วยได้เยอะมากๆเลยเหมือนเห็นชัดขึ้นละเอียดขึ้นแล้วเราค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆทำไปทีละระดับนิดๆทีละหน่อยละหน่อยบางทีมันได้ประโยชน์กับคนไข้มากกว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะเสียเวลาใช้เวลามากกว่าการเปิดหน้าท้องปกตินิดหน่อยแต่ว่า คนไข้ได้ประโยชน์ไปเต็มๆค่ะ อีกอันนึงก็คือแผลมันเล็ก แล้วก็เราระบมน้อยไอ้แผลที่ตรงนี้ค่ะระบมน้อยมันก็ทำให้คนไข้ยิ่งฟื้นตัวลุกได้ไว นะคะแล้วพอลุกได้ไวเนี่ยอีกอย่างนึงที่ประโยชน์ของเขาจริงๆเลยก็คือการพังที่ทำให้เกิดพังผืดน้อยลง ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาเราเปิดแผลหน้าท้องแผลกว้างแล้วบางทีคนไข้กว่าจะลุกกว่าจะอะไรที่เราอาจจะทำให้ลำไส้มันก็ยังนิ่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าตามข้อมูลต่างๆเขาก็คือบอกแล้วว่าการผ่าตัดผ่านกล้องอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดทางกล้องปกติหรือเป็นทางตัวที่ผ่าตัดด้วยหุ่นยนต์ตรงนี้ค่ะมันลดพังผืดได้ดีกว่าเปิดหน้าท้องเลยมันก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับคนไข้แล้วยิ่งถ้าเกิดคนไข้ในกลุ่มของพวกเราอะค่ะเป็นผู้หญิงที่เขาจะต้องการไปมีบุตรต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดพังผืดโดยรอบๆมดลูกรังไข่นะคะมันจะมีปัญหาในอนาคตที่ในการมีบุตรของเขาได้เพราะฉะนั้นยิ่งตรงนี้ค่ะเราใช้พวกนี้เข้ามาในช่วยการผ่าตัดยิ่งจะช่วย ใช่ค่ะได้ประโยชน์มากๆเลย
ก็เป็นเรื่องที่สามารถที่จะใช้เป็นกรณีกรณีไปได้ทั้งนั้นแล้วแต่ว่าปัญหานั้นคุณหมอจะวินิจฉัยและตัดสินใจอย่างไรก็ศึกษากันได้ติดต่อที่โรงพยาบาลธนบุรีได้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะครับในเมื่อเทคโนโลยีการแพทย์ก้าวหน้าไป ถึงกับว่ามี กระบวนการมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่ทันสมัยขนาดนี้เนี่ยก็ช่วยลดในเรื่องของการเจ็บการที่จะต้องทน ความกลัวในเรื่องของที่จะต้องเข้าการผ่าตัดไปเจอการเปิดแผลใหญ่อะไรต่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวนี้มีโอกาสที่จะเข้าถึง การแพทย์ที่ง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีก้าวหน้าซึ่งธนบุรีโรงพยาบาลธนบุรีนะครับนำมาใช้ รองรับตรงส่วนนี้แล้วขอบคุณที่ นอกจากจะ ติดตามรายการอุ่นใจใกล้หมอแล้วหลายท่านก็ไปติดตามขอข้อมูลเพิ่มเติมไปตรวจไปรักษาที่โรงพยาบาลธนบุรีอีกด้วยวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ในวันต่อไปที่ช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 นะครับ เวลา บ่ายโมง40 นาทีวันจันทร์ถึงวันพุธวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ